อ่าวิธีการปอกหวายค่ะ
ไปก็เบื่อยังนะ
พร้อมใส่ข้าวเบือยานางกระแสบเยอะเลยนะ
สิออมสิอีหยังมันเสีย หมูมาเลยก็ใส่ไม่เป็นแนวมัน
อ้าว
ว้าย ฮะ
หักบ่ยาย
ได้ดีกว่า
นี่อันปอกแล้วนะคะก็จะเป็นเช่นนี้เลย ขาวๆอวบๆตัวนี้ตัวบะท่านปอกนะคะ ตำยานางนะคะ ตำยานางใส่ ออมหวายนะคะ ตำยานางลืมแหลกๆแล้วนะ ยานางเขาได้ทีแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะขันเอาแต่ น้ำยานางนะคะ ขันยานางนะคะ ให้น้ำยานางสีเขียวๆมันออกนะคะ หมูย่างไฟนะคะ ก่อนสิเอาไปออมใส่หวายมันจังหอมนะคะ ซี่โครงหมูย่างไฟค่ะ ค่ะกลับมาเบิ่งส่วนประกอบของเมนูออมหวายใส่ซี่โครงหมูนะคะซี่โครงหมูย่างนะคะส่วนประกอบหลักเนี่ยค่ะที่หนึ่งนะคะ หวายนะคะหวายที่ปอกแล้วนะคะมาเฮ็ดเป็นชิ้นแล้วก็ต้มนะคะต้มให้มันไปเปื่อยแน่หน่อยนึงนะคะ หวายนะคะ ซี่โครงหมูค่ะซี่โครงหมูย่างเมื่อกี้นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ออมใส่ข้าวเบือยานางนะคะนี่น้ำยานางคั้นสดนะคะตำเองกับมือเมื่อกี้นะคะ เครื่องปรุงกะมาเบิ่งกันนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกโขลกกับเกลือนะคะ มื้อมื้อนี้ใส่พริกแห้งนะคะ พริกสดเบิดในครัวนะคะ ได้คือกันนะคะ ผงนัวนะคะ ค่ะ ผักมื้อนี้ก็เป็นผักใบแมงลักผักอีตูเฮาอยู่สวนเฮาน่ะเองนะคะ เอาค่ะ เอาไว้ใส่หม้อเลย คนก่อนครับ ตามด้วยน้ำ น้ำยะนางนะคะ โอเค น้ำยะนางขันสดๆขนแห้งนะคะ ตั้งหม้อเลยนะคะ พริกนะคะ พริก พริก พริกลงไป ปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ต้องคนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า อ่า อ่อมใส่ยะนางหรือแกงใส่ยะนางนี่มันมีข้าวเบื่อนะคะ เดี๋ยวข้าวเบื่อจะขนก้นนะคะ คนอยู่เรื่อยๆค่ะ ปล่อยไว้สักพักให้เพิ่นเดือดแล้วก็คนนะคะ ยะนางข้นแห้งนะคะ <laughs> เขียวพร้อมนะ สุดยอดเลยค่ะ อ้าว เดือดได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยหมูนะคะ หมู ซี่โครงหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม เราต้องคนนะคะ เดี๋ยว ข้าวเบื่อสีใหม่นะคะ ต้องคน หมูเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะคะ ให้หมูสุกเราก็สามารถใส่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ ใกล้แล้วนะคะ เดือดพุดๆเลย มาเด้อค่ะ กินข้าวเช้านำกัน ได้หยังกินข้าวเช้าเนาะ ขออนุญาตชิมเบิ่งก่อนนะคะ โอเคบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วว่าซั่น เนื้อหมูก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เนื้อหมูสุกแล้วนะคะ ขั้นสองขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผงนัวกับใส่ผักอีตูนะคะ ใส่ผงนัวเลย โอเคค่ะ ผักอีตูตามลงไปค่ะ ผักอีตูสวนเฮาเองนะคะ หอมนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วเนาะค่ะสำหรับอ่อมหวายใส่น้ำยานางใส่ ซี่โครงหมูทอดนะคะก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะกินกับข้าวเหนียวอ่อนๆอ่อมหวายก็อ่อนๆนะคะควันตรวจๆเลยนะคะกินข้าวสารกันนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากไว้นำแน่เด้อค่ะสำหรับช่องอีสานบ้านเฮา Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่นะคะเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อไปและก็เป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ